สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮากำลังสิไป อันลงวัดอะไรพี่น้อง อัน
เนาะ
แบบว่า มีแววๆหั้นนะ
แม่น
ว่าแม่เพิ่นฝากเงินมาถวายวัดนั่นแหละพ่อฮู้พ่อได้เงินพี่น้องเอ้ย
สบาย ดีป้าลุง
พันอันพันเตหรือว่าพระอยู่วัดเฮาเพิ่นก็รีบสั่ง ปูนสั่งหยังมาเฮ็ดอันบันไดแล้วก็แนวมุงเนาะแม่เพิ่นดีใจ
เพิ่นดีใจเนาะเพิ่นดีใจเพิ่นได้เงิน
แต่เงินน่ะเฮายังบ่ได้ไปเอาพี่น้องเพราะว่าเฮาไปมื้อนี้แหละ
แม่นเพิ่นก็
แต่มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
โดย
ธนาคารเพิ่นปิดพี่น้องเฮาก็เลยยังบ่ได้เอามาพี่น้องยังบ่ได้
โดย ไปมื้อนี้เพิ่นปิดแห้ว
แม่นเท่าใดก็ท่าเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้อง
โดยปะ
แต่มื้อนี้นะเพิ่นสั่งมาก่อนแล้วแล้วก็ชาวบ้าน ผู้ใดว่างเนาะก็ลงไปเฮ็ดไปผสมปูนหิวปูนเฮ็ดป้าพี่น้องไปเบิ่ง
สบายดีป้าลุง
ปะ น้องกิกกิกับน้องบุมบี้ ไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง อันเพราะว่า แต่ได้มาเนาะเฮาก็ให้ทาแม่บอกเพิ่นว่าเออพันเตมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่น ฝากเงินมาถวายเฮ็ดอันบันได
แม่น
กับอันแนวมุงที่ว่าอ่างน้ำนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สั่งมาเรียบร้อยเมื่อเช้าเฮาเห็นรถหลังเขา3คัน4คันทั้งปูนทั้งอัน อิฐทั้งหินทั้งทรายนะเนาะทั้งหินทั้งทราย
เออแม่น
แล้วก็เหล็กนั่นแหละ
ปะ
แต่ว่าเงินน่ะยังบ่ได้เอามาติดหนี้ไว้แล้วละตอนนี้นะ
คือสีครึมๆว่ามื้อนี้แต่ว่าลมบ่แรงเนาะเราดำน้ำเมื่อวานนี้ยังลมแรง
โอ้ยหากะขึ้นนี่แหละบางทีนี่ยังแดดอยู่เลย แดดจนว่าบ่าย แดดครึมๆวันหนึ่ง นี่กันเดียว ตอนนี้กำลังสิย่างลงไปเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นกำลังเฮ็ดผู้ว่างก็เฮ็ดผู้ใดดำนาก็บ่ได้เฮ็ด
ปะ คือว่าฝนสิตกก็บ่ตกโอ้ยเนาะจังแม่นเสียงไผเฮ็ดดูดน้ำแม่นเสียงเอาเรือบ่
สงสัย
แม่นบ่จ๊ะ
พี่น้อง เฮาก็สิไปเบิ่งก่อน <laughs> อันละบ่าวเนาะเพิ่นว่า ถ้าแม่ลงไปเคนอันหยังก็ของหวานเมื่อกี้นี่เป็นอัน
กินของหวานแม่น
ฟักทองอะไรพี่น้องหนึ่งฟักทองเนาะลงไปถวาย ให้เพิ่นกินเป็นอาหารว่างกลางเว้นเพราะว่าเพิ่นกินข้าวอันคาบเดียวพี่น้องกินข้าวเทื่อเดียวก็คือตอนเช้าอะไรตอนประมาณนั้น8 โมง แต่ว่าคือบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าจังหันเนาะจังหันเช้า
แม่น
บ่มีข้าวเที่ยงบ่มีกินข้าวเที่ยงนะพี่น้องคาบเดียวก็พอ กินเทื่อเดียวก็จบ ถ้าแม่ก็เลยแบบว่า
แม่น
อู้เห็นเพิ่นกินข้าวเทื่อเดียวนะคิดแบบว่าสงสารนะ คือเฮากินคาบเดียวเฮายังแบบว่าอดบ่ได้เนาะ ก็เลยแบบว่าสงสารเพิ่นก็กลางเว้นก็คันได้ของหวานเลยหยังก็เอาไปถวายเพิ่น
เป็นผลไม้เป็นอันนม
เป็นผลไม้เป็นนมเป็นอิหยังหั้นนะคันเฮาได้ว่าซะมื้อใดเฮามีมื้อใดบ่มีเฮาก็บ่ได้เอาลง
แม่น
แต่มื้อนี้ก็ มีอันผักทองก็เลยเอาลงไปถวายเพิ่นแล้วถ้าแม่เพิ่นเอาลงไปถวายแล้ว ลาบ่าวที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ในวัดนั่นแหละเพิ่นว่าเงินนั่นมื้อไปเอาแล้วบ่เพิ่นน่ะคงแบบว่าเฮาจะว่าสิไปเอาเงินแต่ว่ามื้อนี้ธนาคารปิด ก็เลยว่าติดหนี้ไว้เลยเด้อว่าซั่น 3,000 4,000 บาทว่าซั่น แต่ก็อย่างดอกว่ามื้ออื่นก็สิไปเอามาอยู่ว่า
ปะ ปะไปเบิ่งก่อนปะ
มีแม่ใหญ่
ลงวัดนะ โอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดีสิลงวัดพุ่นแหละ
ธงยังใหญ่อะธงยังในแขนศอกนะ
ไปเบิ่งเขาเจ้าเห็ดคันใด โอ้ยทองคำ
ป้าดสีธงกับสีแขนหั่นนะ ธงคำหมากพี่น้อง
ทองคำพี่น้องเอ้ยทองคำเบิ่งเบิ่งเบิ่งทองคำก่อน ทองคำ
ธงคำหมาก
ทองค
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีทองหยังดอกนี่เงินบ่ได้มีจักบาท
ำบ่มีเงินก็มีคำกับใครแต่ว่า
คือแม่นุ่งคือได้เสีย
อันน่ะ
คืออีหยังวะ
เบาดีบ่แม่
ในบ่อนของปันเตสุวรรณน่ะก็บ่มีหอนอันนั้นได้ น้ำโอ้ยกระบาบกับเพิ่น อยากกินน้ำมันดีแต่เที่ยวมากินอยู่ที่บ่อนกระตุกน้ำดีๆอยากได้เด้จักอันพอได้ไปตั้งรถไป
เนาะ
แม่น
เฮ็ดอะไรแหละงบหน่อย
เฮาก็บ่มีเงินเฮ้ยคันผู้ใหญ่ใจดีฝากมาเราจั่งได้ เฮ็ดให้เพิ่นเนาะ มีจักคนเฮ็ดในนี้นะไปเบิ่งนำกันเนาะ
แม่นไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ว่าแม่มันละกังอันละกัง เพิ่นดีใจหลายพี่น้องเอ้ยดีใจหลายสุดๆแต่เงินน่ะยังบ่ได้เอามาคือเฮาเว้าหั้นแหละ
แม่น คันได้เงินเพิ่นก็ให้พวกอันอิหยังเกาะเขาเอิ้นน่ะ
แม่น อันผอ
ผู้ใหญ่นะพอออกนั่น
ที่ว่าเพิ่นเก็บเงินนั่นแหละเก็บไว้เฮ็ดในวัดในว่าค่าน้ำค่าไฟซื้อน้ำมาให้กิน
แม่น แม่น เพิ่นดีใจคันเพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นให้เฮ็ดให้เพิ่นอยากได้หั้นนะ เพราะเพิ่นบางทีก็ไฟดับ
ดีใจหลายสำนึกเพิ่นก็ดีใจหลายแล้ว
แม่น
แต่ถึงว่างบพอบ่ยังบ่พอ
ซื้อหมักถั่วเพิ่นพี่น้องหมักถั่วเพิ่นก็ปลูกไว้นะ แม่เอาออกเพิ่นมาปลูกซอยเนาะ ปลูกซอยแม่ขาวแม่ขาวเพิ่นปลูกไว้
บ่แล้วคนในเฮือนก็จักว่าทางใด
นี่เป็นทางขึ้นบ่นี่
อืม
เพิ่นเฮ็ดซอยกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้องนี่แหละเฮ็ด
สบายดีพี่น้องเลยนะ
ทางขึ้นนั่นนี่
สบายดีสบายดี
แหละ น้อยบ่หลายก็จับนี่แหละ
เพิ่นดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะบันไดซอยกัน
แม่ต่างคนต่างก็ดีใจเลยเนาะ
ดีใจหลาย
ซอยกันเฮ็ดคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ยหลายวันมากก็บ่ได้มาเฮ็ด
โดย
นี่นะ อันนี้คือบันไดกำลังก่อบันไดกำลังเฮ็ดตีนบันได
อ่ะหิวเอ้ย อ่ะ
ได้ดิ เอาน้ำมาให้กินบ่ บ่ มากินแล้ว
น้องยังบ่ได้แล้วดอกพี่น้องเทิงๆกันเนาะ เพิ่นน่ะเฮ็ดอันบันไดขึ้นซะก่อน
หาเอาน้ำมาให้สร้างกินก่อนโอ้
แดดแฮงพี่น้องไปทางนั้นก็สิเป็นกุดเนาะ
โอ้ยแม่ค้าก็ไปยืนตากแดดเนาะ
บ่อนพันเตอยู่
หายไปไหนบ่ ไปบินนะแล้วถ่ายไปบินพร้อม
เด้ไปบินน้ำพอทราย
เฉพาะมือนี่ได้ ไปบินมือนี่อัดเอา
น้ำพอทรายอันนี้มาหายพอทราย
อัดเอา
พี่น้องอันนี้แม่ออกเนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยพี่น้องเอ้ยมาหิ้วปูนเฮ็ดซอยกัน เพิ่นก็ลงมาเบิ่งนำ แดดแฮงพี่น้องเอ้ย
มาเลยสิจ้ะ ต่างคนต่างดีใจหลายพี่น้องเอ้ยอันนี้ฮักก็เฮ็ดตีนบันไดขึ้นพี่น้อง เฮ็ดอันเรียกว่าเฮ็ดอัน ตีนบันไดแหละเนาะแล้วก็สิก่อขึ้นไป ก่อขึ้นไปแล้วก็สิเฮ็ดมุง ก็ยังบ่พอดอกพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องอันงบก็ยังบ่พอดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นพากมาก็บ่หลาย แต่ก็ดีใจ มีผู้ใดผู้ใหญ่ใจดีผู้ใดอยากกันช่วยเหลือก็ช่วยเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกะวัดกะวาได้บุญเสมอพี่น้องเอ้ย เฮ็ดน้อยๆทานน้อยๆก็ได้หลายๆพี่น้องเอ้ย ทานใส่เข้าวัดเข้าว่าโอ้ย ได้ขึ้นสวรรค์สันผาพี่น้อง ซ้ำสิได้บุญหลาย ชาวบ้านเพิ่นก็ดีใจหลายพระเพิ่นก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ที่แบบมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ซอยเฮ็ดบันไดขึ้นนี่แหละเพิ่นก็อยากเอาขึ้นเตาน้ำขึ้นไปตั้งแต่ว่ายังเฮ็ดบ่แล้วเฮ็ดจั่งใดแหละ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
ช่วยเหลือ แม่ทางฝรั่ง
เอาใจใส่จอย หลอดน้อยขึ้นนั่นนี่แหละ
แม่น ขอบคุณหลายๆ ที่แม่ เพิ่นใจดีเนาะแม่ทางฝรั่งเศสพู้นแหละ เพิ่นใจดี ซอย เฮ็ดบันได แล้วก็เพิ่นก็ว่าสิซอยเฮ็ดแนวมุงนั่นแหละ ก็ขอบคุณหลายๆ ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เสียค่าแรงงานดอก ชาวบ้าน ถ้าพ่อก็มาซอย เฮ็ด แม่ขาวเพิ่นก็มาซอยมาเบิ่งแล้วก็มาซอยหิ้วซอยหยัง ซอยกัน พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง สบายดี ผู้ใดอยากซอยเหลือเพิ่มเติมก็ซอยเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อทักเข้ามาเฟซน้องนัดเด้อ เฟซน้องนัดชื่อเฟซสาวนัดบ้านนาพี่น้องสาวนัดบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่มเติมได้เด้อพี่น้องเพราะว่ายังบ่พองบยังบ่พอเด้อพี่น้อง ซอยวัดซอยวาซ้ำสิได้บุญพี่น้องเอ้ยซ้ำสิได้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้แม่เจริญรุ่งเรืองเนาะ สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงมีแต่ความสุขความสบายความเจริญ เข้ามาในชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อแม่เด้อแม่ทางงาน และฝรั่งเศสแหละขอบคุณหลายๆ <laughs> ถ้าแม่ป้อนน้ำถ้าพอ <laughs> อิ๊วพากันแซวว่าซั่น <laughs>